สวัสดีครับสบายดี ผมฟงหวินเดอร์ อันนี้ครับโตขนาดสี่ฟุตที่ว่าลูกค้าได้สั่งสั่งประกอบไว้เนาะ กะ นะครับ รูปแบบจะเป็นลักษณะข้อลากยาวครับเนี่ยครับ ก็เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วครับ ก็เดี๋ยวมืออื่นจะลองเครื่องครับเพราะว่ามันมันแล้วเอ่อเดินระบบอะไรทำไมทุกอย่างเข้าไปเบ็ดเสร็จแล้วครับ เอ่อพอดีเปิดให้เบิ่งครับเห็นบ่เนี่ยมันจะมีล้อนะครับ ล้อสำเร็จ ยาวด้วยครับเนี่ยความยาวของตั้งแต่ท้ายยันหัวนี่ประมาณห้าเมตรครับ ถึงหัวเนี่ยครับแต่ที่นี่ช่วงช่วงข้อตรงนี้จะถอดได้ นะครับ จะเทศเทศลักษณะแบบจับน็อต นะครับ จับน็อตเราตัวนี้เป็นเป็นมองเอ่อมองนั่งแล้วก็วางเครื่องมือวางของนะครับ เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีฝาปิดนะครับ เอ่อ นะครับ หัวมันอันนี้ไปต่อต่อถ่ายกับ เอ่อรถไถเดินตามนะครับ ระยะก็ตั้งเขาไว้ให้มาตรฐานครับใกล้เคียง นะครับ รูปแบบตรงนี้ก็เดี๋ยวมืออื่นผมที่เทวีโอนะครับ หรือหรือหรือเดี๋ยวให้เทวีโอจักแป๊บหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเห็นเทวีโอให้เบิ่งอันนี้ผมถ่ายให้เบิ่งโครงสร้างข้างในนะครับ ที่ว่าผมประกอบไปแล้ว นะครับ นี่คือเป็นเหล็กไม้ครับ เหล็กไม้ทุกอย่างไม้นะครับเนี่ยครับลูกโป่งลูกปืนอะไรทำไมนะครับ ไม้เบิดครับสายพุ่งสายพานอะไรทำไมไม้ทุกอย่าง นะครับ ก็ให้เบิ่งรูปแบบนะครับนี่นี่มองเขาออก เห็นไหมครับ เอ่อแล้วก็มองนี้กัน เอ่อป้องกันอันตรายนะครับ มองพัดลมอ่ากันพวกเสื้อผ้าดูดเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นสายพาน เออครับเดี๋ยวเราจะมีกาดกาดบังให้ด้วยครับกาดบังแล้วจะได้ใส่อยู่ นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ผมจะให้ เอ่อสร้างร่องเครื่องนะครับ ปิดฝาครอบเร็ว เอาลองเครื่องหน่อยเร็ว เอาปิดฝาครอบข้างบนลงมานะครับ เอาทบติดเครื่อง เดี๋ยวปิดฝาครอบก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาตลับเมตรมาเร็วตลับตลับเมตรหน่อยไกล เดี๋ยวผมจะวัดให้เบิ่งนะครับว่ามันมันมันสี่ฟุตเต็มครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสี่ฟุตพอดีมันเล่งๆจังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมืออื่นผมจะเอ่อรีวิวตัวจริงให้เบิ่งนะครับเอ้ยรีวิวอีกที่หนึ่งแจ้งๆนะครับ เนี่ยครับ เอ่อสี่ฟุตสี่เอฟเห็นไหมครับ อ่าร้อยยี่สิบสามนะครับเนี่ยครับเขาเขาต้องเอาภายในห้องนวดนะครับ ภายในเนี่ยนะครับ เขาต้องวัดภายในนะครับ เอ่อภายในห้องนวดห้องตีเนี่ยครับคือสี่ฟุตนะครับ อ่านี่ท่อขึ้นนะครับท่อขึ้นด้านหน้าท่อขึ้นนี่ เอ่อ แปดนิ้วนะครับท่อขึ้นด้านหน้ามันจะเป็นท่อขึ้นมาข้างหน้าเพราะมันเป็นหมุนขวาสำหรับเครื่องนะครับเอาเดี๋ยวให้สั่งลองเครื่องครับ อ่าหมุนเครื่องลองเครื่องหน่อย อ่าไอ้เครื่องที่ลองเนี่ยเป็นเครื่องที่เป็นแห้งครับ อ่าคือน้องบอกครับ ระบบทำงานนะครับทำงานได้แล้ว อ่า นะครับคอยเบิ้งนะครับรูปแบบต่างๆในการทำงานนะครับ อ่าแต่ผมอะไรทำไม นะครับ โอ้เรื่องลมนี่ไม่ต้องห่วงครับลมแห้งแน่นอนแหละครับ ขนาดเดินเบานะครับ เนี่ยครับ อ่า บอกเขาออกนะครับ ก็ ไปเบิ้งโครงสร้างนะครับไกลๆนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นผมจะรีวิวให้เบิ้งอีกรอบนึงนะครับช่วงเช้าๆเพราะว่าตอนนี้ ทีมงานนะครับสดๆเลยครับทีมงานเนี่ย จะหาโมงแล้วครับเตรียมเลิกงานนะครับเอาไปเบิ้งก่อนคร่าวๆเดี๋ยวผมจะเอาออกข้างนอก นะครับ ให้เบิ้งอีกจ้าๆแจ้งๆตอนเช้าเด้อ ก็ นะครับให้ให้ให้ลูกค้าได้เบิ้งนะครับถึงรูปแบบว่าเอ่อเครื่องมันพร้อมที่จะทำสีให้แล้วครับพอเฮ็ดสีเนี่ยต้องมีเวลาเป็นมือครับ จังน้อยๆก็เอาไป เอ่อเฮ็ดสีรองพื้นรองพื้นแล้วก็รอบนึงก็เฮ็ดสีจริงนะครับเก็บความเรียบร้อยนะครับให้ลูกค้า เสียงน่าจะดังไปผมขออนุญาตดับเครื่องนะครับ อ่านะครับเนี่ยลองลงเครื่องกับบ่ยากครับลงเบาๆนะครับตรงนี้อ่านะครับ ก็ เดี๋ยว รูปแบบตัวนี้มื้ออื่นผมจะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ ก็ให้เบิ่งถึงว่าโอเคงานนี้มันเสร็จสิ้นแล้วครับจบแล้วครับโอเคเด้อขอบคุณครับ